สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดู หญ้านะครับ ที่เรา ได้ปลูกไว้นะครับ แล้วก็ มีคนมาเอาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวถ้าวันไหนว่างๆผมจะพาเพื่อนๆไปชมตลาดหญ้านะครับ ที่ วางขายกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะได้มีไอเดียในการขายหญ้านะครับ นี่นะครับก็จะเป็นหญ้าที่เราใช้ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะฮะ ก็คือเลี้ยงสัตว์นะครับ อันนี้ก็คือเกี่ยวไปแล้วนะครับเนี่ยอันนี้ คือเกี่ยวไปแล้ว มันจะมีหญ้าอยู่หลายประเภทนะฮะในการเลี้ยงก็คือ มีหญ้าเลี้ยงสัตว์ หญ้าตัวของหญ้าหวานอิสราเอล หญ้าเนเปียนะฮะ แต่ว่าทีเนี้ยถ้าเราให้กินแต่หญ้าพวก อ่า หญ้าหวานอิสราเอล หญ้าเนเปียท้องเขาจะเสียนะครับ ดังนั้นเราจึงใช้หญ้าตัวนี้นะครับ พวก ผมไม่เรียก ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่แถวบ้านผมเรียกว่าหญ้ากับแก้นะครับ หญ้ากับแก้ก็คือจะเป็น มันก็จะคล้ายๆกับแก้บ้าง คล้ายๆหญ้าที่มันเป็นไอ้นี่ อันนี้ก็คือเราก็เกี่ยวเกี่ยวไปแล้วนะครับ ผมก็เดี๋ยวพาเดินดูเนาะ ทั้งหมดนี้เลยครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ทั้งโซนเนี้ย อันนี้แค่โซนเดียวนะ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกโซนหนึ่งก็ จะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ ทั้งหมดนี่นะครับ ก็จะใช้ เกี่ยวเกี่ยวก็ได้ หรือจะใช้เครื่องตัดหญ้าก็ได้ ลักษณะนี้ก็คือ ตัดไปแล้วนะครับ นี่นะครับเราก็กำลังจะเกี่ยวหญ้ากันนะครับ ก็คือ เราก็ใช้เกี่ยวนะครับในการ เกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้าเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นใหม่นะครับ เราก็จะเกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ผสมหญ้าทุกอย่างเข้าด้วยกันนะครับ เพราะว่าวัวเขาก็กินหมดนะครับ แต่ก็มีบางประเภทที่เขาไม่กิน เราก็สังเกตดูครั้งหน้าเราก็ แค่ตัดออกไม่เอาไปนะครับ นี่ครับ เราก็เริ่มเกี่ยวกันแล้วนะครับ อันนี้ก็ เกี่ยว นำหญ้าทุกอย่างนะครับผม รวมกันเสร็จแล้วก็ยัดใส่กระสอบนะฮะ ก็ปกตินะครับราคาที่นี่นะครับ เขาจะขายกันอยู่ที่ ถ้าเป็นพวกเนเปียหรือว่าเป็นอิสราเอลหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ประมาณเจ็ดหอบร้อยนะฮะ ก็ถ้าเป็นหญ้าตัวนี้ก็ประมาณเจ็ดกระสอบร้อยนะครับ ซึ่งหญ้าก็ขายได้ตลอดครับ ผมเคยสอบถามว่าทำไม ไม่เกี่ยวหญ้าข้างทางไปให้กับวัว เขาตอบว่าเกี่ยวไปให้แล้วตาย เพราะว่ามันมีการใช้สารเคมีใช้ยาฆ่าหญ้ามากเกินไป ถ้าหญ้าที่เกิดตามธรรมชาติแบบนี้ มันจะ ทำให้ท้องของวัวท้องของควายเนี่ยสบายนะครับ แล้วเขากินแล้วแบบ รู้สึกสบายนี่ครับ รอยนี่เกี่ยวไปแล้วนะครับเนี่ยเพิ่งเกี่ยวไปเมื่อเช้านี่นะครับ เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย โซนเนี้ย โซนนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วเราไปดูอีกโซนหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะของหญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับ ที่ ที่ก็มีเราก็เลี้ยงไว้นะครับหญ้า ชนิดนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ก็ กำลังจะขึ้นนะครับ ก็ อันนี้ เหมือนกับอ้อยเลยนะฮะ อันนี้นะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆต้น ฝรั่งนะครับ ซึ่ง ก็เป็นลูกแล้วนะครับ ฝรั่ง อันนี้ก็จะเป็นหญ้าเลี้ยงสัตว์ที่เราเกี่ยวเกี่ยวกันไปนะครับ ไปเลี้ยงสัตว์เสร็จแล้วเนาะ มันก็จะ ปล่อยให้เขาขึ้นอีกทีแล้วก็มาเกี่ยวเอาอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยก็จะเต็มไปหมดนะครับ โซนนี้ก็จะเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไป มันเดินไกล <laughs> เดี๋ยวเราต้อง เดินไปก่อนนะครับ อีกโซนหนึ่ง ครับ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆมาดูโซนนี้เนาะ โซนนี้ก็ ก็จะไกลเหมือนกันนะฮะ ก็จะไกลจากโซนเมื่อกี้เดินมาเป็นประมาณสิบนาที อันนี้เราเริ่มไถแล้วนะฮะ นี่เริ่มไถ เดี๋ยวเราก็ เอาหญ้านะครับ ไปให้กับกับสัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งก็ มันก็จะใช้ พื้นที่ประมาณนึงนะครับ ในการเลี้ยงเดี๋ยวเราไปดูตรงโน้น เพื่อนๆเห็นไหมครับ ตรงโน้นนะ นั่นเป็นหญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับ นี่พอเดินมาเพื่อนๆเห็นไหมครับ ก็เศษไม้นะครับ บางต้นก็เป็นร้อยๆปีนะครับ แต่มันก็เขาก็ตายไปเองนะครับ แล้วเราก็เจอพวกเศษไม้ต่างๆ อย่างนี้อยู่ในสวนเราประจำนะครับ นี่นะครับก็เป็น หญ้านะครับที่ เราเลี้ยงไว้นะครับ ก็คือ ปล่อยให้เขาโตแล้วก็ ค่อยๆเก็บผลผลิตไปนะครับโน่นครับ สุดลูกหูลูกตาไปโน่นนะครับ ก็ ฝั่งทางนี้ก็ไถไถเตรียมไว้นะครับ ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับที่ ที่เรา ได้ทำหญ้าไว้นะครับ นี่ก็จะมี โอ้ผมพาเพื่อนๆเข้าเข้าไปไม่ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นหญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับ ข้างบนนะครับ นะครับ ค่อนข้างจะกว้างนะครับ ค่อนข้างจะกว้าง เพราะว่าการการเลี้ยงสัตว์นะครับ มัน จำเป็นนะครับที่จะต้องใช้หญ้าเยอะนะครับผม โดยเฉพาะหน้าแล้งนะครับ เราก็จะ ทำการ รดน้ำนะครับ ในการ เลี้ยงสัตว์นะฮะ ก็อันนี้ก็เอามาให้เพื่อนๆดูคร่าวๆเนาะ จริงๆผมอยากเข้าไปถ่ายตรงนั้น อันเนี้ย เป็นต้นงิ้วร้อยปีนะครับ เนี่ย เป็นต้นงิ้ว งิ้วหนามนะครับ งิ้วผาร้อยปีนะครับ ที่เกิดขึ้นมาตรงนี้เนาะ ใครไม่เคยเห็นนะครับ ใครไม่เคยเห็นต้น งิ้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต้นงิ้วป่านะครับ งิ้วผา โอเคครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเดินชมเนาะ นี่นะครับ แล้วก็เก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวไปเรื่อยๆ แต่มันไม่หมดนะครับ เพราะว่ามัน มันเยอะนะครับผม ตรงนี้ปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะเราทำเกษตร เกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะครับ นี่ก็เอามาให้เพื่อนๆดู คร่าวๆนะครับ เผื่อใครมีไอเดียเพิ่มเติมนะครับ แนะนำได้นะครับ ขอบคุณครับ